ดำไล่ให้เงา เพื่อนทางเขาใส่มีปืนนะ
นั่นเร็ว เขาช้างใช่มันก็มุ่งเบิดนั่นแล้วมัน เฮาผู้ค่อยดึงมันยังขาดอยู่เด้
เอาซับที่เอาแล้วกล้ากล้า
อยู่บ้านเฮาม่วนแท้ละนะ ถึงยามเฮ็ดนากินปลากินป่น แกงหน่อส้มใส่กับปลาขอโทนมีความสุขเรือร้อน กราบสบายดีจ้ะค่ะ มาลกกานำกันพี่น้องดำนามื้อ วันนี้วันอะไรเอ่ย เอา ก็วันเสาร์วันเลขออก วันนี้วันหวยออกนะเจ้าค่ะ ลกมานี่ดำมื้ออื่นพี่น้องลกแต่เช้า ลกแต่เช้ากับตอนแลงค่ะ ส่วนนางน่ะไปลวกค่ะตอนเช้าเพิ่งมาค่ะ เดี๋ยวเบิ่งในตาก็น้อยเลยกล้าจะคือน้อยบัดลกแล้วบัดมัดก็ใหญ่ๆ
สูไปอยู่บ่อนใหม่นี่นะ
บักกิดเมื่อแม่เบิ้ง บักกิดเมื่อ ไปแม่ ไปแม่ไปแม่ บักกิดเบิ้ง
นี่แล้วมกอัน เมาโลกช่วงนี้สิบ่มีหญ้าพี่น้องถ้าโดนไปในหญ้าค่ะหญ้ากับกล้าพอปานกัน มาเป็นผู้ลก ลกง่ายอยู่พี่น้องจั่วจั่ว ทั้งอยากขาดทั้งอยากโปรดเจ้าค่ะ
โอ้ยท่านหอนอื่นโผล่แน่นอน
มันน่ะ เขาแช่น้ำ
น้ำมันสมัคร
มัน
ดึงก็สิประมาณนั้น 7-8 ต้นเจ้าค่ะดึงมาแต่ละเที่ย ถ้ายอมหลายมันก็ขาดหรือขาดหัวโกน
ตอนค่ำแล้วมันผ่อย
ดำมื้อเช้าเจ้าค่ะ วันนี้วันหวยออกนะคะพี่น้อง ผู้ใดซื้อเลขหยังเจ้าค่ะ นั่งซื้อ994ค่ะ
เอา
กับ49
สาเราว่าสิดำเลขหยังก็ เลข หยังรัฐบาลอัน เลขรัฐบาลเพิ่นน่ะเลขหยัง
จะได้นี่ร้อยกว่าพันจะขับรถ
สามอัน 76 นะ
กันทางลงไปออก
มันอั้นมันอั้น หวยรัฐบาลนะมันอั้น หวยชาน่ะมันอั้น
ใครไล่ไว้มือนะมึงมาหูละ20 บาท
มันบ่ถึงสินำเลขไทย
ไปกบนะ
เออ
เมื่อคืนนี่พันมาเข้าป่าคอใหญ่ให้แต่ว่าสิออกปลาแกงมาจ้ามื้อนี้
พามันไปไปไว้ พาไปอยู่เทียงไป
3070มาจ้ามื้อนี้
ข้ามไปคู
เลขอ่านหลายหลาย
ก็ ว่าสิอยากซื้อนะของแนวว่าไปสูตรรดน้ำมามื้อน่ะคือว่าอยากซื้อลองเบิ่งสูตรรดน้ำมา แล้วออกลี
มันหมัก
ขาดหัวโกน ดึงแห้งบ่ได้เจ้าค่ะ
โอ้โหไปลงเอาคุณเก่าแล้วไปก็กล้วยคน
กงโกโลกบ่ได้ดอกพี่น้อง นี่ โลกที่ละสองสามต้นจังซี่จ้ะค่ะเสร็จแล้วมันขาดหัวโกน เนี่ย
เดี๋ยวขี่ออกทางขวา
เขามันอ่อน กามันอ่อนปุ๋ยค่ะ มันบ่คือกาแก่เด้ลกพวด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 ไปนะคะ
เขาเป็นคนเขาโดเขาโลกเนี่ยเขาไม่ได้โลกคือเงาเลย
มันขาดหัวโกนก็คือว่าเฮาดึงขึ้นมาแล้วมันสิบ่มีฮากนะพี่น้อง
ลี
กาก็สิประมาณนี้แหละค่ะ นั่งลกก็โกยลกเอาค่ะ นี่แหละค่ะสนาเบิ่งเอาด้วยจ้ะค่ะสำหรับคนที่เอาเงินซื้อกินนะคะมีเงินซื้อกินนะคะนี่เพื่อที่ได้เป็นเม็ดนะคะ แมงจีนายก็หลายหลายเนาะ ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมาเพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำชวงไปเป็นนักร้องให้เขาร่วงมันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่ กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี นี่ถ้ามันขาดหัวโกนมันสิมีเป็นแบบนี้บ่ชิ้นมันสิบ่มีหากนะจ๊ะ เอาไปเสียบลงดินมันก็ตายนะคะ หากก็บ่ค่อยหลายพี่น้อง หากบ่ค่อยหลายนะคะถ้าเฮาลกแห้งลกหยังมาขาดหัวโกนบ่มีหาก
ขา มันคือนั่นนี่ได้ พ่ออ้าวเดียวบัด
นี่ก็จูบน้ำใช่เลยพี่น้องเอ้ย สีดำหน้ากันน้ำก็เริ่มแห้งไปแห้งไปแล้วค่ะ
มันมาเพื่อนะแหงเด้อ
ก็สิไปดำ ให้ที่มันมีน้ำ
ตกเทียมน้องนะแหงบ่เลยเพื่อน
แถวแคมแถวนี้แห้งไปแล้ว ต้องค่อยดึง เสร็จแล้วมันขาด หากก็บ่จะมี แดดฮ้อนเอ้า หญ้าก็มีนี่หญ้าหัวแดง ก้าก็บ่ได้เป็นกีเป็นเกิบดอก เส้นน้อยๆแลบๆนี่ เลข3ตัวออกไปแล้วค่ะ 867 ค่ะลอตเตอรี่นะคะ3 ตัว
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เอา พอแล้วนะ พอเนาะ
รุนจะค่ะรุนนะคะ
นี่ช่องโถงมัน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2
บอ ฮักก็ออกอัน
สาม
3ตัวเดียว
ตัวทองมันท่านออกได้นะ พอมันทันติดแล้ว ถอดมันเทียน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3
ไปกดไล่มันนะเที่ยวเทียนนะฮะ
เออคือมีเงินบ่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
ล่อไปล่อมาจะมุ่นเบิดตา
4 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่4 ออกรางวัลเลขหน้า 3ตัวครั้งที่ 2ครั้งสุดท้ายค่ะ
ท่านชิโลกาท่านฟังเลขพี่น้องเอ้ย
แม่ทำได้แล้วบอกนะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 2
เจ้าก็ไปเที่ยงโอ้โหไปนั่น
3ตัวครั้งที่2ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้2ตัวจะออกแล้ว ต้องนั่งลกนะคะ มันลกยาก
โอ้ยเย็นได้บัดนี้น้ำลาย
รางวัลเลขหน้า
นั่งอาหีจุ่มน้ำนะคะ
2เลขที่ออก 2 8 1 2
281
8 1ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก281
ใช่นะยังโผ
รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งนะคะ
แบบนึงเขาใส่แล้วมันสมัดเลย
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 3ตัว 2 ครั้ง
ดีนะคือกันแล้วโลกเทิงนั่นโลกดีๆอยู่เอาซ่าเอาน้ำใส่แล้วสมัด
บ่แล้ว
คอยลกมันสิได้ก้ายบ่พี่น้องนี่
รางวัลรางวัลละ40 บาทค่ะ
เดี๋ยวดีตกดีเปื้อ
อันนั้นแบบหนึ่งก็เฮามันแน่นเฮาเอาน้ำใส่ผัด
ลกแห้งมันขาดมะกรูด
มันบ่มแล้วผัดลกง่าย คันไปหลายมือแล้วก็แน่นอีกแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3
เขาดังเขามาพูดไปทำ
คันกล้าเฮาบ่ขังน้ำมันบ่อยากให้ยาก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4
มันไปขังน้ำใส่ก้านั่นมันมาลกมันโค
เปิดน้ำตะกะบ่
ก็เลยเออ
เคยจมน้ำลง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
อย่างจมสองมือสามมือเป่งขึ้นโลก
ลงไปหนักมันจะ
2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2หลักที่3และหลักที่4ออกรางวัลเลขท้าย
นี่ดำได้มันจะมาแซง
เอายาหาเลย
3 ตัวครั้งที่1ค่ะ
เปื่อย
หัวมันลง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1
เตรียมหัวยังทำอะไรดีหลายเอาดู เพิ่มให้
ดำนี่ได้
ได้แล้วก็ท้อง
ขอบคุณหนึ่งทำสามคน
จะเปิดหนัก
ยังจังให้ร้อยนานะให้ตกเป็นให้นานะนะ
กินอ่ะ เรื่องอะไรบ้าง
เรียนให้กระเทินลงมาขึ้นมาทางเฮือนเขานี่บ่
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1เลขที่ออก
เออ แถวอันทางลุ่มนั่นแหละบ่ได้ติ
9 4 7 9 4 7
ตามให้
แล้วให้ใหญ่ซ้ำให้นะ
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก9 4 7ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะ
มันบ่ขึ้นจ้ะ
ของไผ
เสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ของลูกไข่บางเสียง
เด็กก็รอจะนอนจักและสิมุน
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่ 2ซึ่ง
ขอบ่ขึ้นแต่ว่าเร่งกูเฮง
บ่ขึ้นก็คอยมันคอย
เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
อ่ะมาถ่ารุ่นสองโตกับพ่อพี่น้องสองโต
ยับขึ้นมันดัน เร่งมันก็รอห้อย
กับสามโตบนนะคะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1
มันซ่า
แล้วมันจักเจ้า
สองตัวมาแล้วพัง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 เลขสองตัว เอา
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1กรกฎาคมพุทธศักราช2566 เลขที่ออก
สาธุ สาธุ
1 6
โอ้ย
เลข
มีแต่
เลข
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว
16 โอ้ย
งวดวันที่1กรกฎาคมพุทธศักราช2566เลขที่ออก16
16
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3 ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วนะคะ
โดนแดก ชื่อ 94
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1มีเงินรางวัลรางวัลละ6 ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
โอ้ยดากเปียก
เหลือข้างบนบัดนี้เหลือสองตัวบน
100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
มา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 มีอาหารว่างอีกแล้ว
ว้ายแม่ปัญญาจืด
เอาลงมาเปีย
ไปเลย
มาสิกินตากแดดที่น้ำอยู่บ้าน
เปียฉันหลุดเลขอยู่ฉันโดนไปฉันแตกเลยข้างล่าง
สบายดีพี่น้อง
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลข
16 เหลือข้างบน
รุ่นเลข
ตากแดดพี่น้อง
รุ่น
ตกลงที่
ตากแดด
เลขเดี๋ยวไม่ได้สแตกดอก
รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ
เออ นี่มันสแตกต่ำกระปุ่นน้ำข่อยพี่
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง 6ลูกแล้ว
บ่เคยรวยย้อนเลขดอก
หำ
ประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่
มาย่อไว้อยู่
เจ้าค่ะ
รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากและเจ้า
อ่ะพี่ ยกมาพี่ย่างมาพี่
มันบ่มีหม่องนั่งไร
หน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
เออก็นั่งกินหมดแล้ว เออ นี่ นี่เอาตั้งออกแล้วเป็นไอ้ใกล้ๆตั้งแล้วนั่งข้างหน้าฝั่งหนึ่งแล้วพวกนี้ก็นั่งกินฝั่งหนึ่งเอาอย่างเลย เห็นไหมเอาตั้งออก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ผู้รับซื้อรางวัลทำการตรวจ
ตั้ง
โอ้ย
ไป
พิสูจน์สลากตามขั้นตอนอย่างครบถ้วนและ
เลข 16งามมะลิ
เลขออกอีกอย่างอีกแล้ว
รอบคอบนะคะ ตามวิธีการที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแนะนำและได้ระบุไว้ในเว็บไซต์สำนักงาน
นี่แผนกคอยก็บริสอบ เออ มา
นี่มานี่มานี่มาห่มนี่
www.glo.or.th รวมทั้งต้องตรวจดูบัตรประชาชนของผู้นำ
มาห่มนี่
โลกาจักร้อยละมือเดียว
สลากมาขอรับรางวัล
นี่คือผมมีอันนั้น
พร้อมถ่ายสำเนาหรือถ่ายภาพและบันทึกสำเนาหรือภาพถ่าย
มาเด้อมาเด้อทางไหนเด้อตามขอบคุณเด้อ
ตำข้าวปุ้นมักอา
พร้อมทั้งบันทึกรายละเอียดและหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อไว้หลังสลากโดยให้ผู้ขอรับรางวัลลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายมือไว้
มักโมหวานเด้อ มามา กินเด็ก
มาเด้อมาเด้อ
เพื่อเป็นหลักฐาน
ๆจองที่นั่งเร็วๆแต่ว่าเปียกกันเบิดทุกคนทุกคนเลย
ทั้งนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มีเจ้าหน้าที่ใน
มา
พี่น้อง
ส่วนงานที่เชี่ยวชาญ
เด้อมาเด้อมาทุกคน พ่อใหญ่เดินมา
เกี่ยวกับการตรวจ
มา
เด้อ
พิสูจน์สลากโดยเฉพาะนะคะเพื่อให้บริการ
พี่น้องมา อาหารว่าง
โมหวานๆเร็วๆเร็วๆก่อนจาก
ประชาชน หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถาม
สามตัวบนสาม
สู่กินกลาง
ได้ที่
ตัวบน
ทาง
ศูนย์ตรวจพิสูจน์สำนัก
ลุ้นข้างบน
คนละสะอ่อนน้ำล้างมือยายมา
จ่ายรางวัล โทรศัพท์หมายเลข
อ้าวพอดีนั่นนะจ๊ะเอามันอยู่ในนี่เนาะ
ล้าง เอามา
025289641 ถึง 44 ค่ะ
แล้วว่าลักรถลงอยู่ประจัก
จะยายมายายรวยเลย
สิเฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องก็อยู่ในนี่เนาะก็กินอยู่ในนี่ล่ะ
ในลำดับต่อไปนะคะ
สีมาจอดใจ
ท่านประธานกรรมการ
เอาขึ้นมาหอดทงนี่แหละเหรอ
ซึ่งในวันนี้ ได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการ 922 605
922
6 5 นี่แตกบ่ถูกโดนแดกห้ามเว้ย
922 605 อีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม
อย่างนะ
พุทธศักราช
โอ้ย
ข้างล่าง 16
2566 เลขที่ออก 922605 โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้าง
6
922605
เคียงรางวัลที่ 1 จำนวน 2 รางวัล
605
05
เลขที่ถูกรางวัลคือ
922605
922604 922604 และ
ผู้ใดเนี่ยถือเลขพี่น้องก็ยินดีด้วย
โอ้
ผู้ใดบ่ถูกก็หาเงินใส่
ย
922606
หนี้ต่อไป
922606
อันไหน
รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่
50
3 ที่ 4 ที่
กล้างามงามท่านผู้ชมมัน
5 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า 3 ตัว
กล้ามันยาวเนาะ
2 ครั้ง
หลายคนบอกว่าใส่ปุ๋ยอหย่างหน้าบ่บิวใส่ปุ๋ยยังกล้าคือเขียวคืองามคือใหญ่คือสูงแท้
รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้ง และรางวัลเลขท้าย 2ตัว 1 ครั้งออกไปครบแล้วนะคะ
ใส่ขี้งัว
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละ
ให้นี่นะปลูกผักใส่ขี้งัวพี่น้องก็เลยบ่ได้อ
2 ครั้งค่ะ
พี่น้องผู้ใดแน่ถูกเลขเจ้าค่ะ
หย่างเนาะมันงามอยู่แล้ว
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลงวดวันที่
โดนแดกค่ะ
1 กรกฎาคม 2566 ค่ะ
บ่ถูกเจ้าค่ะ
รางวัลที่ 1
กินอย่ายิ้ม
922
พอเงียบเงียบเงียบโดนกินแล้วค่ะ
16
หยุดเว้าสลากจะไปเผา
ย้ายมาเพิ่นก็บ่ได้นัดลกหน้าเจ้าของเนาะ
สลากมัน
ยังอีกหลายมื้อตกกาก่อนหมู่ก่อนพวก
มันสิลงมืออื่นเลยบ่อย่างนี้แต่ว่าหันเฮ็ดทุกให้โลกามืออื่น
เอา
บ่ยาย
แดดทอนเอาเจ้าค่ะ นี่กระดูดน้ำใส่ได้พี่น้องเอ้ย ยายรุ่นกระดูดน้ำในน้องมาใส่เจ้าค่ะ มันนี่ยายรุ่นนั่น แต่คนงานมาจากคนบุญ เหม็นบ่
น้องจิจัดซะก่อน
ป้าสิเบิดตาหนึ่งแหละ ข้าเจ้าบ่ทีละเครื่องหนึ่งนะ ปี๊บได้คนมาใส่มาซอยลก
ได้พี่น้องมาแต่น้องบัวหลวงแล้ว
ทางไหนน้องน้องบุญหลวง
จักแล้ว
น้องบัวตะโนนบอก
บ้า
ก็นั่นละ
น้องบัวหลวง โอ้ทางกลางเขาบ่ได้มีน้ำทำได้แม่ ปิดก่อน
ได้คนมาซอยลก3คนเจ้าค่ะ มื้อนี้ลกมื้อดำเจ้าค่ะ พี่น้องมื้อนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ
แหงโลดพ้นยังที่มาอีกอยู่นี่
ไผเว้า
อันเด้นะเทพดาเราลงมาแต่เทิงผ้าโผเราอะ บ่าวเสือแดงนะ
พ้นที่มาแล้วปะ
เฮ้ยเป็นเมียกรมอุตุบ่จังโหแท้
เออถามนะสิ
หึ มื้อนี้พี่น้องเห็นก้อนขี้ไถแล้วค่ะ เริ่มแห้งเริ่มขอดแล้วนะคะน่ะ มันแห้งมันเอาแต่ว่าซ้ำนี่กำลังพอดีดำ ถ้าอีก4-5มื้อพ้นพ้นต้นคือแห้งค่ะ
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาลกกะกะกะลกมุ้ง
มาดิมา ขี้ข้านเมียเลขบ่ถูกสิขึ้นเลย
อ้าวไปบอกว่าซื้อบ่ซื้อ
เฮ้ย
เลขบ่ซื้อสิขึ้นให้กับข้าวลูกกาแต่ว่า
ค่ะ บ่แป๊บกะยายลีกะสิลงจ้ะค่ะ กะสิดำนะคะ พร้อมๆ กันเลยค่ะ จัดไป มื้อนี้พากันลก มื้อพากันดำจ้ะค่ะ
เล่นไพ่ก็เล่น
หัวกระแดก ไปหาลกกาก่อนจ้ะค่ะ เหงื่อหีบออกจ้างก็บ่ได้ดอกเงินนะพี่น้องเจ้าค่ะ มาทางนี้สิลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะ ก่อนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วเจ้าค่ะ โดยสบายดีโด